สิบโมงยี่สิบหกนะครับตอนนี้ มาอยู่กันที่ตลาดต้นสัก เมื่อกี้ไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าแถวๆไอ้นี่มาคอนโดลุมพินีนะครับใกล้ๆกับเซ็นทรัลรัตนทิเบศนะครับก็เลยตีเปล่ากลับมาตรงนี้เลยนะเพราะว่าไม่อยากได้รับงานห้างนะครับโคตรเบื่อนะครับรอนาน เซ็ง ก็เลยปิดเครื่องแล้วตีเปล่ากลับมานี่เลยดีกว่า สิ่งที่ผมจะทำเมื่อตีเปล่ากลับมาที่ตรงนี้นะครับหรือว่าทุกๆที่ที่ผมไปทำเอ่อไปนั่งกดงานครับก็ อย่างแรกนะครับก็ เปิดปิดโหมดเครื่องบินนะครับเสร็จแล้วก็มาที่ Google Map นะครับก็กด คืนหมุดก่อนนะครับว่าเราอยู่ตรงจุดณปัจจุบันนะ เสร็จปุ๊บ ออกระบบเลยนะช่างแม่งนะไม่สนใจออกไปเลย แล้วก็ติ๊กถูกเข้าใหม่กดตกลง กดยอมรับ กดเข้าบัญชีสู่ระบบไลน์กดอนุญาต กดแผนที่ก่อนนะ เอาให้ตรงเป๊ะๆนะดูนะ ตอนนี้อยู่ในพื้นที่โซนสีแดงนะ กดพร้อมกดเริ่มงานปุ๊บ ซอย มาดูกัน สิบโมงครึ่งแล้วมันก็น่าจะมีงานเลยนะวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ด้วย มันจะไม่ได้ได้เลยไง บังกล้องหรือว่าเมื่อกี้ผมเอาเสื้อ ไปบังกล้องหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ ซอยเลย สิบโมงยี่สิบเจ็ดมาดูกัน จะได้งานตอน กี่นาทีนะครับ
คลิปนี้เลยนั่งแค่นี้แหละไม่สนใจหรอกพอแล้วทำเยอะไปก็เหนื่อย เอาเท่าที่เราทำได้ที่สะดวกสะดวก
จะบอกว่าไอ้กากบาท เมจิกนี่มัน ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถึงกากบาทไปก็กดโดนไม่รับงานอยู่ดี <laughs> บ้าบอชิบเป๋ง การนี้เน้นกดไม่รับงานเออ มันไม่มีค่าอะไรเลย ลบหน้าจอเปล่าๆ บางทีมันมองไม่เห็นแบบนั้นแต่ผมว่าผมจะ ลบออกแล้วแหละ เอามาดูพร้อมๆกันเลยจะได้งานตอนกี่นาที อันนี้สิบโมงยี่สิบแปดผ่านไปหนึ่งนาทีแล้ว ปล่อยรันไม่อย่างนี้แล้วเอา ไม่จัดไม่เซ็นเซอร์ด้วยเอาดิ เป็นไงนิ่มๆกวงเฮงข้าวมันไก่ข้างหลังรอบละห้าสิบบาท
อืม ร้องกันละงม กูปาดไปแล้ว
บอกเลย เช้านี้ได้รอบละห้าสิบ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  ก็ตามนี้เลยนะครับก็ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ ลักษณะการวิ่งงานของแต่ละคนนะครับก็ แล้วแต่โทรศัพท์แล้วก็แล้วแต่อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับว่า อุปกรณ์ของแต่ละคนและการวิ่งงานของแต่ละคนมันจะ ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเหมือนกันนี่โหแย่นะครับทำงานลำบากนะครับมันก็ต้องมีแตกต่างกันบ้างนะครับ กวงเฮงอ๋อนี่ลูกค้าจ่ายเงินแล้วไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอคนละครึ่งครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงสั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรยืดยาวนะครับก็ เบื่อทำคลิปยาวแล้วมัน มันเหนื่อยนะครับเหนื่อยแล้วมัน ไม่มีคนดูด้วยนะแล้วก็เลยแบบ เออทำแม่งแค่นี้แหละ โอเคเดี๋ยวผมไปรับอาหารให้ลูกค้าในข้างหลังครับกวงเฮงข้าวมันไก่อยู่ด้านหลังผมนี่แหละ โอเค บ่ายสามโมงสิบสามนาทีกับงานรอบบ่ายนะครับ เอ้ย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 ได้ปะวะ เค เอฟ ซี ต้นสักอีกเอ้ยไปเลย มาดูกันว่า ก่อนสี่โมงจะได้ยอดแปดร้อยหรือเปล่านะตอนนี้ยอดอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เก้าสิบสองสตางค์นะครับเครดิตอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทนะเอาเฮ้ย เงียบๆแบบนี้นะอยู่หลังตลาดต้นสักนะครับ มันต้องมีได้บ้างแล้ววะ เอาได้เฉย ห้าสิบอีกแล้ว สิบสี่สิบห้าสองนาทีผ่านไปนะครับกับงานช่วงบ่ายของ ชานเมืองตลาดต้นสักนะอันนี้ลูกค้าชำระผ่านคนละครึ่งนะครับก็โชคดีที่ลูกค้าบางคนยังมีคนละครึ่งเหลืออยู่นะครับ โอ้ย ตั้งกลางเมืองเหรอ กดยืนยันไปก่อนนะเดี๋ยวรออ่า รอเวลาสักห้านาทีนะครับให้ ชัวร์ๆแน่นอนก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับอาหารให้ลูกค้านะครับไม่งั้นเดี๋ยว โดนยกกลางทางแล้วก็เงียบเลยนะครับ อ๋อ ตรงนี้เองอ๋อบ้านกลางเมืองตรงนี้เอง อะไรของพวกกันวะ แถวนี้เจ้าถิ่นแรงนะครับ เดี๋ยวเรามารอ อาหารให้ลูกค้ากันสักครู่ครับแล้วก็เดี๋ยว กลับมาซอยงานต่อนะครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะ ก็ปกตินะผมว่ามันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะแต่ว่า ถามว่ามีงานไหมมันก็มีนะครับก็เข้าหาอะไรงานเอานะ อืม แล้วแต่พื้นที่นะครับแล้วแต่โทรศัพท์แล้วแต่อินเทอร์เน็ตเรานะครับ กดได้ก็พูดไง กดไม่ได้ก็เงียบไง เงียบไง แหม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไปรออาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับ บ่ายสามโมงสี่สิบห้ามาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ได้งานไปส่งที่เอ่อบ้านกลางเมืองมานะครับ จบไปที่รอบห้าสิบห้าบาทครับตอนนี้ มาอยู่กันที่ยอดแปดร้อยสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ เดี๋ยวได้เก้าร้อยแล้วจะไปพักแล้วครับก็ จะไปซื้อโรตีนะครับ ให้ภรรยาสุดที่รัก โอ้โหงานนอกนะครับ ไม่ได้ยอดแถมไม่ได้ตังค์เลยนะ ถ้าไม่ได้ทำมาโดนด่าเละเลยนะครับ <laughs> แซวเล่นแซวเล่น ขออีกร้อยนึงนะมา จัดไปเก้าร้อยนะครับก่อนสี่โมงไม่น่าทันนะ น่าจะเก้าร้อยสี่โมงกว่าน่าจะเก้าร้อยได้อยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ อีเชื้ออยู่ไหนวะตัดไปสักอ๋อ สี่สองนะครับงานนี้ ไก่ป๊อปไซส์ เอส นะครับ ซอยนนทบุรียี่สิบสองนะครับ
ไปเลย ไอ้ไม่เกียร์ง่วง แกดูเสร็จแกถอยตัวแล้วจะกลับ ถอยตัวแล้วจะกลับ
ลูกค้าจ่าย ผ่านบัตรแล้วนะ ไม่ต้องรอคนละครึ่งนะครับโอเคครับ ก็ สี่หก สี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่แปดประมาณสองนาทีแล้วนะครับก็มานั่งเมื่อกี้นี้ก็สองนาทีเหมือนกันนะ สำหรับสำหรับงานรอบบ่ายนะครับ ก็ ไม่พูดเยอะดีกว่าขี้เกียจนะ รีบรับของแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายคลิปลงในมือถืออีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา มานั่งกดงานกันที่เดิมต่อครับ ไม่เก้าร้อยยังไม่กลับนะครับยังไม่เบรกโอเคครับไป